คนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่ อัศวินดาบสองเหรียญเก้าไม้เท้า Emperor The Empress แม่เรียกว่ามีไพ่ผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันเสาร์จะทำอะไรต้องมุ่งมั่นต้องจริงจัง เรียกว่าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง นิสัยจะต้องกระตือรือร้นต้องขยันต้องขวนขวายเพราะก้าวไม้เท้ารักและหวงแหนในสิ่งที่ทำต้องขยันอดทน ผู้ใหญ่จะส่งดวง หรือมีโอกาสก้าวหน้าเจริญเติบโต และเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ รวมถึงมีคนเดินทางมาหา เรื่องของการเงินครับ ช่วงนี้สองเหรียญขึ้นมาหมุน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 เรียกว่ามีโอกาสกดบัตรเครดิต มีโอกาสจำนองจำนำหรือใช้เงินแบบรอบคอบ รวมถึงขยันและหาเงินใหม่ในช่วงนี้เพราะว่าสองเหรียญหมายถึงเก็บเล็กผสมน้อยต้องขยันมากขึ้น แต่จะมีโชคมีลาภดวงดีเกี่ยวข้องกับรหัส เอ ที เอ็ม ให้โชค เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ดูรหัส เอ ที เอ็ม นะครับ จะมีรางวัลใหญ่หลังสี่โมงได้นะครับ ช่วงนี้กำไรหยกมหาโภคทรัพย์ กำไรหยกต่อเงินต่อทอง ไปเรียกทรัพย์เรียกการเงินเรียกความมีความดวงโดดเด่นประสบความสำเร็จในสิ่งต่างเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวกำลังใจ ติดต่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้นะครับ เรื่องของความรักครับ Emperor The Empress นะครับ เรียกว่ามีความเป็นผู้นำปกป้องครอบครัว มีความเสียสละ มีความกระตือรือร้น หรือครอบครัวที่รักและห่วงใยกัน ในช่วงนี้ต้อง เรียกว่าแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกันทั้งครอบครัว จะพาให้ประสบความสำเร็จได้ เรื่องของคนโสดครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยใจหน่อยสำหรับเรื่องของความรัก เพราะอะไร อัศวินดาบสองเหรียญเก้าไม้เท้า ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆไว้ก่อน ช่วงนี้คนโสดยังมีโอกาสที่แบบเรียกว่าเจอคนที่แบบมีความรู้สึกยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ แต่ค่อยๆเวลายังอีกเยอะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ความรักต้องเป็นแบบนี้ไปก่อน หรือต้องยอมยอม หรือใครบางคนมีอยู่แล้ว ก็อาจจะมีความรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจ แต่ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปก่อน เพราะว่าสองเหรียญหมุนหมุนหมุนนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องอดทน เรื่องของสุขภาพครับ อัศวินดาบสองเหรียญเก้าไม้เท้า เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ แขนขาตามวัยตามอายุ ใครที่อายุมากในช่วงนี้ปวดเมื่อยง่าย เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือวิงเวียนศีรษะได้ง่ายตามอายุ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำอะไรช้าช้าลงสักนิดหนึ่ง ส่วนคนที่ยังอายุน้อยๆ ช่วงนี้ก็ต้องระวังสักนิดหนึ่ง ยกของหนักหรือเล่นกีฬาผาดโผน สิ่งต่างๆที่เราคุ้นเคยเราชอบเราทำอยู่ดี ช่วงนี้มันอาจจะเอ้ย อุบัติเหตุหรือว่านะครับเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบระมัดระวัง หรือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวใช้เวลาสักพักหนึ่งให้มันดวงโดดเด่น ดวงมันดีแล้วค่อยเล่นท่ายาก หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ผาดโผนในกีฬาที่เราชอบนะครับ